สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าฝนตกมา บ่ไม่รู้สิกินหยังเอาหน่อไม้นี่ละออกมาแกง มาจ้าพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บแกงหัวตะแล้ว
ฮ้อนๆเลยบ่แม่
ฮ้อนๆเลยจ้าพ่อจ๋ามา
ยังไม่ใส่เอ้ยไก่น้อยไม่ใส่
ไก่น้อยอยู่หุ่น ไว้กินแลง
ไปกินแล้ว
ฝนตกเบิดมือเบิดคืนเลย
สวัสดีพ่อแม่ทุกคนครับผม
บ่ายไดเดี๋ยวน่ะ
บ่ายโมง ได้กินข้าว
ฝนมันตก
ลูกไฟย่านเสียงฝนมัน
ย่านฝน
อุ้ยปลาทูแม่
ทอดบ่กรอบ
อืม
ไฟมันบ่นี่ มันบ่กรอบ
อืม
ไฟมันบ่เป็นใจ แกงหน่อไม้บ่ได้ใส่ผักอันนี้หรอกใส่ผักอีตู
อันนี้เอามาสู้ซื้อ มา เจียวบ่มีบ่แม่
เดี๋ยวเขาเบิด หรือว่ามีอยู่วะ
บ่ เจียวมาลงกำเจียว
แซ่บพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่สวย คิดเบิ่งแต่ว่าออกไปเข้าไปในบ้านออกมาบ่ได้
เดี๋ยวรถใหญ่ไป ตักเกียว ลูกสิกิน เขาบ่ได้เอาถ้วยเขาข้านออกไปข้างนอก
เป็น
มันจะถือปลาทูลูก
โอ้ยไม่เป็นหยัง
ใส่ฝานี่ ใส่ฝามัน
อัน ตาหน่อยได้ตากฝนเขามาเอารถ ไงไปหับ
ขอโทษขออภัยน้ำเด้อพี่น้อง ถ้วยมันอยู่ข้างนอกเจ้าหน่อยขี้ข้านเปิดประตู
เดี๋ยวฝนเช้าตกแล้วเพชรจะไปเก็บอีปู
บ่เศร้าดอกครับ
เก็บอีกระปูมาดอง
บ่เศร้าดอกเพราะว่าพายุเข้า เสลภูมิลงเพจน้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมเสียเราพี่น้องจ๋า
ท่วมฟังไหนเนี่ย
ท่วมฟัง
โทษ
ทั้งแล้วธนาคารกรุงเทพ
เด้อ
ถ้าน้ำมองนี้ท่วมนะ บ้านเพชรบ่เหลือ ถ้าตกแบบนี้อีกคืนหนึ่ง
น้ำย่างคงสิขึ้นแล้วแม่
ท่วมแท้ๆ
ผู้ใดอยากได้ สมไข่ปลา
ซ้ำฝนมันตก
สมปลาขาว เอา เดี๋ยวยาเฮ็ดให้เพราะว่าเพิ่นรับจาก เพิ่นเจ้าแพ้ยกสะดุ้งแม่นเนาะแม่เนาะ
ลุงใดกับปานวลอยู่ไง สาดแล้วบ่
บ่สาด
อยู่เทิงเถียงเนี่ยเนาะ
เถียง ผู้ใต้เถียงเรา
เพราะว่าอันนี้บังอยู่เนาะ เฮียนหน่อยแล้วบัง
ขนาดลมแห้งๆเถียงหน้าเราบ่ได้สมิน เจ้ากินมึง พี่น้องถามจะหน่อยมาว่า หลังเฮียนปะนุ บ้านปะนวลน่ะ สร้างประมาณตัวใด โอ้ยมันสิบ่พอแสนน่ะบ่
เจ็ด เราว่าเมื่อวานเนี่ย70,000 กว่า
อันนี้ บ่ได้คิดการสร้างเด้ครับ คือเจ้าของ
เฉพาะค่าของ
สร้างรุ่งใดเฮ็ดเองเด้อ
ลุงใดครับน้องๆเรา
บ่ได้ร่วมค่าสร้างเนี่ย
หลังซ้ำนี่
คือเจ้าของ
หลังซ้ำนี่ก็ที่เป็นแสนนะพี่น้อง
ที่เขาจะว่าสั่ง 3-4 หมื่น 5-6 หมื่นอ่ะ
ก็บ่เสีย ขนาดอันนี้สร้างเองสร้างเจ้าของเอง ได้หลังซ้ำนี่ก็ยังเกือบ800,000 โอ้ยตกแฮงครับ
แต่ผู้ใดบ่เฮ็ดบ่ฮู้ดอกนะแม่เนาะ มัน ของเฮานี่ มันกี่ปัญหานะถ้า เดี๋ยวสิว่านั่น
อันนั้นขนาดของปานวลขนาดเราบ่มีฝ้าบ่มีหยังเลย เราบ่ทันได้เทฮอดพื้น
คืออุปกรณ์อ่ะ
เราบ่ทันได้เทฮอดพื้นเราบ่ทันได้ใส่ฮอดหน้าต่างฮอดประตู
ที่เขาจะลงในรูปบ้านเนาะ งบเท่าไหร่ละ50,000ไปเมืองแล้วโอ้อ่านเกมออกเลยบ่มีหรอก
มีอยู่ถ้าใช้อุปกรณ์อัน ของเก่าอ่ะ ถ้าบ่แม่นของใหม่เด้
อันนี้สร้างบ่ได้จ้าง เฮ็ดเอง เราขึ้นโค้งแล้วเราก็ก่อเอง นอกจากงานหนักๆเนาะ เราจังเอิ้นทีมงานแล้วมาซอย มุ่งสันไทยนั่นนี่ ขึ้นโค้งหลังคาอยู่
พี่น้องเอ้ยฝนตกแฮงค่ะ โอ้ยพ่อมึงบ่ได้ใส่อันนั้นให้ลูกบ่ ฝนตกนี่ต้องใส่แพมเพิร์ส แล้วแม่อาบน้ำให้
บ่ทันอาบน้ำอยู่เนาะ
อาบน้ำแล้วเข้าบ้านนอนเลยเฮา
โอ้ยโอ้ย
ก็เจ็บ
น้ำมัน
อาบน้ำแล้วเข้าบ้านนอนเลยเนาะลูกเนาะ
เมืองปัจจุบันเนี่ย ย่านฝน
ย่านเสียงฝน แม่จ๋าแม่จ๋าเพิ่นว่า แต่เรียนตัวเรียนตัว ย่านย่านเพิ่นว่า
มันนี่ เอามา ลูกเป็นภาษา ภาษาเกตแล้ว
ฮะ
ไม่เหม็น
แม่นหยัง
เหม็น
เพิ่นได้กินผักขา
กินเลย ลงมา น่ะดีเนี่ย
ไปเอาของกินในตู้เย็นไป ไม่เอาใส่ตู้เย็นไว้น่ะไป
เปิดตู้เย็นนะ
ไป ก่อนที่พาจากบ้านยากับพาเพิ่นแวะร้านถูกดี
มา
ขนมเป็นห่ออยู่ข้างนอกพุ่นล่ะ
ดู ดูอันนี้ไหม พี่แน่อันนี้ไหม เดี๋ยว ป๊าป๊าใส่ให้
พี่น้องจ๋า แล้ว
เอาไปหนึ่ง เดี๋ยว นี่มาเอานี่
เอาใส่แก้วใส่แก้ว
ทำนี่ เอาไปไว้เอาไปไว้เอาไปไว้ก่อน
ถ้าฝนตกเราต้องมีกับข้าวไว้ในตู้เย็นเด้อพี่น้อง
ปิดประตู พูดจ้าก่อนไป
เมื่อฉันได้กินแต่มาม่า หน่อไม้เพชรต้มใส่ตู้เย็นไว้ ฝานไปไหน
นั่งลง มานั่งลงนี่ นั่งลง นั่งลงค่ะ มันเปียกมันเปียก
ได้มาฟัง
นั่งลง
บางนึงเก็บอีกกระปูได้3ตัว ฝนเช้าตกแล้วคาดว่าที่ขึ้นหลายอยู่
โอ้ย นั่งลง นั่งลงค่ะ โอ้ยเนี่ย
โอ้ยย่อยเบิดนั่นละเออปิดดีละ
มือกับมือ
หมุนมาทางนี้
มือได้ไหม จับประตูเมื่อกี้ โอ้ย
โอ้ยเปิดแล้ว
เนี่ยมือใช่ป่ะ
มากินข้าว มากินข้าว มึงอีป้า เอิ้นปานวนมากินข้าว ตกแห้งโพด
โอ้ยมือนี่ เป็นอย่างนอกมือ มือ จับปลาทูละหมื่น <laughs>
นั่งมึง นั่งมึง
นั่ง
บ่ ย่านบ่ฝนตก เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้ ได้สบายตัว
โอ้ยแกง น้ำแม่ก็แซ่บตัวละพี่น้อง
หลุมเต็มเลยอ่ะ
ฮะ
หลุมเต็มเลย
กินแฟ นี่กินกาแฟ เจ้า เดี๋ยวมาไปจับปูนเด้อ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปจับยิบกระปู แต่ว่ามื้อนี้พี่บ่ได้จับหรอก
ลงมาเมื่อ
ไปซองเอิญอีลุงกับอีป้าดูเร็วๆ พุ่นพุ่นไปขึ้นพุ่นขึ้นขึ้นไป ขึ้นไปไหม ลูก ลูกจ๋า
ไปเอาหนมมากินเร็ว
เนี่ย ฮะ
อุ้ม
อุ้มเดี๋ยวแม่กินข้าวกัน
อุ้มมานะ
อุ้มไปเอากาแฟ พ่อไปเอาให้แล้วไป โอ๊ย อวยหน้าอวยหลังอยู่ พี่น้องว่าเฮ็ดอีหยังครอบครัวนี่ เหยียดตีนเหยียดนั่นใส่ คนอยู่ ขอโทษนะจ๊ะพี่ ช่วงนี้มัน ลำบากนะ
โอ้ มีลูกใส่รอบมาได้ก็มาหลาย สองครั้ง
เดี๋ยว
เอาเนี่ย เอา ไปก่อน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม สวัสดีครับ